สวัสดีค่ะก็พบกับกิฟอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิฟก็จะพาเพื่อนๆมาถักอันนี้นะคะ จะเป็น key cover น้องแอปเปิลนะคะ เรามาชมวิธีถักกันเลยนะคะ
เราจะมาทำตัวของน้องแอปเปิลกันนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีแดงแบบนี้นะคะ 2 เส้น แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์ 7 เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นแบบก้นหอย 6x นะคะ อันดับแรกเราก็จะถักโซ่แบบนี้เพื่อล็อกไหมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถัก x นะคะ ทั้งหมด 6x 1x 2x 3x 4x 5x 6x นะคะ จากนั้นเราก็จะดึงแบบนี้นะคะ ให้ตึง ต่อมานะคะ แถวที่2 เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้นะคะ เราจะถัก V นะคะ ทั้งหมด 6V ก็คือการถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกัน 1V 2V 3V 4V 5V แล้วก็ 6V นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่3นะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้
เราจะถัก XV ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ จะได้ทั้งหมด 18 หลัก
1x แล้วก็ 1V ต่อมานะคะ แถวที่4 เราจะถัก 2xV นะคะ ทั้งหมด 6 ชุด จะได้ทั้งหมด 24 หลักนะคะ 1x 2x แล้วก็ 1v ต่อมานะคะ แถวที่ 5 นะคะ เราก็จะถัก 3xv ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ จะได้ทั้งหมด 30 หลัก 1x 2x 3x แล้วก็ 1v ต่อมานะคะ แถวที่ 6 นะคะ เราจะถัก C นะคะ 1 หลัก ที่ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถัก F นะคะ ทั้งหมด 2F 1F 2F แล้วก็เราจะถัก T นะคะ ทั้งหมด 2T 1T 2T แล้วก็เราจะถัก X นะคะ ทั้งหมด 5X 1X 2X 3X 4X 5X นะคะ จากนั้นเราจะถัก 2T นะคะ 1T 2T แล้วก็เราจะถัก 2F นะคะ 1F 2F นะคะ แล้วก็เราจะถัก C นะคะ แบบนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ อีก1ชุดนะคะ ก็คือถัก C แล้วก็ถัก 2F 1F 2F แล้วก็ถัก2ที 1ที 2ที แล้วก็ถัก X 1x 2x 3x 4x 5x นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถักนะคะทั้งหมด2ที 1ที 2ทีนะคะ แล้วก็เราจะถัก 2F 1F 2F นะคะ จากนั้นเราจะถักติด C นะคะที่ตรงนี้ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะ ดึงไหมแล้วก็ตัดปลายไหม แล้วก็เย็บเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด2อันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนำไหมพรมนะคะ สีเดียวกัน2เส้นแบบนี้นะคะ มาเย็บนะคะ โดยที่ว่าเราจะประกบนะคะ ด้านนี้ด้านนี้เข้าด้วยกันแบบนี้ นี่นะคะ ให้ตรงกันแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะ แทงเข็มไปที่ตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5ไปตรงนี้ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเหลือตรงปลายไว้นะคะ เราจะเย็บแค่ตรงนี้ตรงนี้มาถึงตรงนี้เนาะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เมื่อเราเย็บมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะ เย็บเก็บปลายไหมนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทาตากันนะคะ นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ไหมพรมนะคะสีดำนะคะร้อยเข้ากับเข็มเย็บไหมพรมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ เย็บที่ตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกัน นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไหมพรมสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคะมาทำเป็นปากกันนะคะ นะคะเราก็จะได้ปากของน้องแอปเปิลแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะผูกปม โดยที่ตัวนี้นะคะเราก็จะ นำ เข็มมาคั่นไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราพลิกกลับได้เลย ตรงนี้เราก็ผูกปม แล้วก็ผูกปมนะคะ จากนั้นก็ตัด จากนั้นนะคะเราก็จะนำ อันนี้นะคะน้ำยาเคลือบเล็บมาทา แล้วก็รอให้แห้งนะคะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำใบของน้องแอปเปิลกันนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีเขียวนะคะ 2 เส้น แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7 นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด 4 โซ่ 1 2 3 4 แล้วก็ดึงตัวนี้ให้ตึง จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 1 โซ่นะคะ แล้วเราจะถัก C นะคะ ลงไปที่ตรงนี้ แล้วก็เราจะถัก 1x แล้วก็ 1T แล้วก็ 1C นะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะถัก C นะคะ 1C แบบนี้ แล้วก็ 1T 1x แล้วก็ 1C แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเย็บเก็บใบไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาถักก้านกันนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีน้ำตาล 2 เส้น แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7 นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด 3 โซ่ 1 2 3 แล้วก็ดึงตรงนี้ให้ตึง จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่อีก 1 โซ่ แล้วก็เราจะถัก x นะคะ ลงไปในโซ่หลักที่ 3 แบบนี้ 1x 2x แล้วก็ 3x แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเหลือปลายไหมนะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย เราจะเหลือปลายไหม เพราะว่าเราจะนำมาเย็บติดเข้ากับตัวของน้องแอปเปิลกันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำสายกันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีขาว 2 เส้น แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 5 นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม ขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด 30 โซ่ 1 2 3 4 แล้วก็ดึงตัวนี้ให้ตึง 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงปลายไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมา เย็บน้องแอปเปิลนะคะ เข้ากับจุกนะคะแบบนี้ เราก็จะรอ ต่อมานะคะเราก็จะมาประกอบน้องแอปเปิลกัน เราจะเย็บจุกนะคะแบบนี้ เข้ากับตัวแอปเปิลตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะให้แบบว่าแบบนี้ ให้อยู่ข้างใน แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเหมือนกัน นี่นะคะ เราจะแทงไปที่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ เราก็จะพลิกแบบนี้ เพื่อผูกปม แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะตัดไหม แบบนี้ แล้วก็เราจะนำน้ำยาเคลือบเล็บนะคะ มาทา จากนั้นนะคะก็รอให้แห้ง นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ พลิกแบบนี้เลย นะคะ เราก็จะได้จุกแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะนำใบนะคะมาติดแบบนี้เลย เราจะทากาวนะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนำสายที่เราถักไว้นะคะ มาร้อยเข้ากับเข็มเย็บไหมพรมแบบนี้ เราจะแทงเข็มเข้าไปข้างบน ก็คือ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ เราจะนำห่วงเข้ามาข้างใน แล้วก็ร้อยไหมพรม แล้วก็แทงเข็มไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ผูกปม สองปม แล้วก็ผูกโบ แล้วก็ตัดปลายไหม เราก็จะได้น้องแอปเปิลแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ key cover น้องแอปเปิลแบบนี้แล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟหรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิฟนะคะเดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ